ยินดีต้อนรับสู่ช่อง New Car Alert วันนี้เรามีข่าวน่าตื่นเต้นเกี่ยวกับหนึ่งในรถ เอส ยู วี ที่คนไทยรักมากที่สุดอย่าง Toyota Fortuner แต่ครั้งนี้ไม่ใช่แค่การปรับโฉมหรือเพิ่มเครื่องยนต์ เรากำลังพูดถึง Fortuner Mild Hybrid ปี สองพันยี่สิบห้า รุ่นที่ฉลาดขึ้นประหยัดขึ้นและดูทันสมัยขึ้นเล็กน้อยจาก เอส ยู วี ในตำนานถ้าคุณเป็นแฟนรถครอบครัวพลังลุย หรือชอบออกรถทริปหรืออยากรู้ว่าโตโยต้ากำลังมุ่งไปสู่ยุคไฮบริดอย่างไร อย่าพลาดจนจบวิดีโอนี้เพราะ Fortuner คันนี้อาจพลิกโฉมการขับขี่ในเมืองและทางลุยเลยทีเดียว Fortuner ปักหลักในใจคนไทยมายาวนานด้วยดีไซน์บึกบึนสมรรถนะที่เชื่อถือได้ และความทนทานระดับตำนานของโตโยต้าทำให้เป็นตัวเลือกแรกของครอบครัว กลุ่มธุรกิจและสายแอดเวนเจอร์ แต่เมื่อราคาน้ำมันพุ่งสูง และโลกเริ่มหันมาใช้พลังงานสะอาดมากขึ้นโตโยต้าจึงได้ก้าวไปอีกขั้นด้วยการเพิ่มระบบไฮบริดแบบ Mild Hybrid ที่ให้ความประหยัดโดยไม่สูญเสียสมรรถนะหลักของ Fortuner แล้ว Mild Hybrid คืออะไร ง่ายๆ คือเทคโนโลยีที่รวมเครื่องยนต์ดีเซลหรือเบนซินแบบดั้งเดิมกับมอเตอร์ไฟฟ้าและแบตเตอรี่ขนาดเล็ก ไม่เหมือน Full Hybrid หรือ พี เอช อี วี ตรงที่มอเตอร์ไฟฟ้าไม่ได้ขับขี่รถเอง แต่ช่วยเวลาคันเร่งรองรับการประหยัดน้ำมัน และระบบสตาร์ทสต็อปทำให้ขับขี่ลื่นไหลขึ้นระยะทางเพิ่มขึ้นและขับสบายขึ้นโดยยังคงพละกำลังของเครื่องยนต์เดิมไว้ ภายใต้ฝากระโปรงของ Fortuner Mild Hybrid สองพันยี่สิบห้า คาดว่าจะใช้เครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบ สองจุดแปด ลิตรควบคู่กับระบบ Mild Hybrid สี่สิบแปด วี คุณยังจะได้แรงม้า สองร้อยหนึ่ง ตัวและแรงบิดสูงมากถึง ห้าร้อย นิวตันเมตร ตามสไตล์ Fortuner แต่เพิ่มความประหยัดและความฉลาดยิ่งขึ้น ระบบไฮบริดช่วยขับเสริมแรงตอนออกตัว ลดภาระของเครื่องยนต์โดยเฉพาะในเมืองที่รถติด โตโยต้าได้ปรับจูนระบบให้รวมกับการใช้งานจริงอย่างไร้ร่องรอย พอกดคันเร่งมอเตอร์ไฟฟ้าช่วยส่งแรงบิดอย่างทันที รถออกตัวเร็วขึ้นขับลื่นขึ้นเงียบขึ้นไปอีกระบบสตาร์ทสต็อปนิ่งอย่างรวดเร็ว ไม่สั่นหรือสะดุดตอนรถติดไฟแดง เรื่องความประหยัดเชื่อว่าดีกว่าเครื่องดีเซลรุ่นปกติ สิบถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งในระยะเวลา หนึ่ง ปีโดยเฉพาะหากขับกันบ่อยๆ สามารถประหยัดค่าใช้จ่ายได้เยอะ ดีไซน์ภายนอกยังคงเอกลักษณ์ของ Fortuner แต่มีความทันสมัยขึ้นขอบไฟเลดเฉียบคมกันชนหน้าใหม่และล้ออัลลอยดีไซน์ใหม่พร้อมโลโก้ชื่อ Hybrid และลูกเล่นสีน้ำเงินเล็กน้อยเพื่ออายกเครื่องไฮบริดออกจากรุ่นเดิม ภายในห้องโดยสารมีการปรับปรุงแบบเนียนเนียนแผงหน้าปัดเน้นผู้ขับผสานกับจอทัชสกรีนใหญ่ รองรับ Apple CarPlay and Android Auto และมาตรวัดดิจิทัลใหม่แสดงข้อมูลแบตเตอรี่การไหลของพลังงานและสถิติการประหยัดนอกจากนี้ยังเพิ่มการเก็บเสียงทำให้ขับทางไกลสะดวกสบายเบาะนุ่มยิ่งขึ้นพร้อมสิ่งอำนวยความสะดวกครบครัน ระบบความปลอดภัยก็ยังจัดเต็มให้คุณและครอบครัวมั่นใจด้วยระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติช่วยรักษาระยะห่างเตือนออกนอกเลน เตือนจุดอับสายตาแจ้งเตือนรถขับตัดหลังและอีกมากมาย ทำให้ Fortuner ยังคงเป็น เอส ยู วี ที่ปลอดภัยที่สุดในคลาส มาถึงราคาที่หลายคนรอคอยโตโยต้ายังไม่ยืนยันในไทยแต่นักวิเคราะห์คาดว่าไม่น่าจะสูงกว่ารุ่นดีเซลเท่าไหร่ อาจเริ่มต้นที่ประมาณ หนึ่งจุดหก ถึง หนึ่งจุดเจ็ดห้า ล้านบาทขยับขึ้นจากรุ่นปกติเล็กน้อยแต่หากคำนึงถึงน้ำมันที่ประหยัด ค่าใช้จ่ายบำรุงรักษาที่น้อยกว่า และสิทธิประโยชน์ด้านภาษีรถสะอาด ก็นับว่าคุ้มค่านอกจากนี้ฟีเจอร์ครบและสมรรถนะดี ยังทำให้มูลค่าเพิ่ม ใครเหมาะกับรถคันนี้ เหมาะกับคนที่ใช้ Fortuner อยู่แล้ว อยากประหยัดน้ำมันโดยไม่ต้องโยกไปคันที่ใช้ไฟฟ้าเต็มตัว เป็นตัวเลือกที่ดีสำหรับคนที่อยากเปลี่ยนไปใช้รถเขียวแต่ยังคงต้องการ เอส ยู วี แข็งแรงสูงขับวิ่งได้ทุกสภาพถนนและทุกจังหวัด แน่นอนว่าตลาดมีคู่แข่งอย่าง Ford Everest เอ็ม จี Gloster หรือ Isuzu เอ็ม ยู เอ็กซ์ แต่ Toyota ที่มีความเชื่อใจสูงราคาขายต่อดี และตอนนี้มีจุดเด่นด้านไฮบริดอาจทำให้ Fortuner ยังคงนำในกลุ่ม เอส ยู วี ระดับพรีเมียมได้ แล้วคุณล่ะคิดว่าอย่างไรกับ Fortuner Mild Hybrid สองพันยี่สิบห้า คุ้มค่าต่อการรอหรือยัง หรือว่าคุณมีคันเดิมแล้วแต่คิดว่าจะเปลี่ยนหรือไม่ แสดงความคิดเห็นด้านล่างได้เลยครับ หากคุณชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และติดตาม New Car Alert เพื่อรับข่าวสารและรีวิวรถยนต์ใหม่ล่าสุดในไทยและทั่วโลก กดกระดิ่งด้วยนะครับ ขอบคุณที่รับชมแล้วพบกันใหม่ในวิดีโอต่อไปครับ